สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีฉลู ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ต้องมองว่าไพ่การทำงานที่เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ ขึ้นมาถึง สาม ใบเลยนะ เป็นเดือนที่งานค่อนข้างมากสำหรับคนที่เกิดปีฉลูด้วยนะคะ รวมถึงเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่เสียหายนะ ซึ่งอาจจะยังต้องระวังโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์นะคะ เรื่องของความใจร้อน เรื่องของปัญหานะคะ อาจจะมีเข้ามาบ้างในช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ แต่เดือนนี้นะอิทธิพลของไพ่การทำงานต่างๆนะคะ ซึ่งเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้น่าจะส่งผลดีกับคนที่เกิดปีฉลู ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของหัวหน้านะคะ หรือแม้แต่ตำแหน่งของเพื่อนร่วมงาน ตำแหน่งเรื่องบริวารลูกน้องนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงนะคะ ฉะนั้นคนที่เกิดปีฉลูนะคะ ถือว่าการทำงานยังส่งผลดีค่ะ สิ่งที่ต้องไประวัง ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนนะคะ แล้วก็นะต้องรู้จักยืดหยุ่นนะคะ หรือปรับตัวบ้างค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะคะ รายได้การเงินขึ้นสวยมากนะ ขึ้นอิทธิพลของไพ่ราชาเหรียญนะ ซึ่งถือว่ารายได้การเงินนี่ส่งผลดีมากๆค่ะ อาจจะมีเรื่องของนะคะ การลงทุนที่เกิดกำไรนะคะ หรือมีเรื่องการเงินที่มาจากการทำงานนะ หรือมีเรื่องของรายได้ดีๆเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของการเงินของคนที่เกิดปีฉลูนะคะ ก็ค่อนข้างส่งผลในด้านดีค่ะ แต่เดือนนี้มันมีอิทธิพลของไพ่เสียหายมันก็เป็นค่าใช้จ่าย ซึ่งอาจจะมีบ้างโดยเฉพาะอยู่ในช่วงที่อาจจะมีการต่อเติมปรับปรุงซ่อมแซมในส่วนของบ้านอยู่อาศัยนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีการขยายนะคะในเรื่องของพื้นที่บ้านนะคะ หรือว่าต่อเติมให้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ อาจจะเข้ามาให้มีค่าใช้จ่ายบ้าง ก็ไประวัง รวมถึงนะคะ เรื่องกฎหมายเรื่องของคดีความนะคะ ก็อยากจะให้รอบคอบนิดนึงค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงนะคะ ที่จะพบรักกระทันหัน เป็นลักษณะของอุบัติเหตุรักค่ะ แต่ความสัมพันธ์ที่เข้ามานะคะ ก็ยังต้องระวังอยู่ ต้องตรวจสอบว่าคนคนนั้นมีคู่มีครอบครัวหรือยังนะคะ ถ้านะคะมีครอบครัวแล้วอย่าไปข้องเกี่ยวนะคะ และถ้าคนโสดนี้มีดวงที่พบรักเพศเดียวกัน อันนี้มองว่าไม่เสียหาย แต่ถ้าเป็นต่างเพศต้องต้องตรวจสอบนะคะ เพราะยังเห็นการคบซ้อนอยู่ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่ให้กำลังใจกันนะคะ หรือว่าช่วยเหลือกันเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ แต่ต้องระวังปัญหาเรื่องของมือที่สามค่ะ แล้วก็ปัญหาการทะเลาะวิวาทกันอาจจะเข้ามาบ้างในช่วงนี้นะคะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังค่ะ อุบัติเหตุนะคะ โดยเฉพาะทรวงอกถึงศีรษะนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำคอค่ะ รวมถึงนะคะ โครงสร้างกระดูกไม่ค่อยดีนะคะ มีอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะ ปวด หัวเข่านะคะ แล้วก็หัวใจความดัน ซึ่งต้องระวังหรือดูแลให้ดีนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูนะคะคนที่เกิดนะคะในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีฉลูวันอาทิตย์ถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่เสียหาย เข้ามาเคลื่อนไหวอาจจะมีการปรับเปลี่ยนการยกย้ายบ้างนะคะ หรือว่านะคะอาจจะต้องเป็นการทำงานที่ยังต้องระวังอยู่นะคะ แต่มองว่าการทำงานยังส่งผลดีอะค่ะ รวมถึงอาจจะเป็นช่วงเดือนที่มีงานเข้ามาอย่างเร่งด่วนนะคะ หรือเข้ามาแบบรวดเร็วก็ได้นะคะ หรือธุรกิจการงานมันก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอ่า ผู้มารับเหมาก่อสร้าง เป็นช่างเป็นวิศวะ นะคะ หรือว่านะคะเป็นธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะกับงานข้าราชการต่างๆด้วยหรือเป็นหมอเป็นพยาบาลนะนะ ถ้าทำธุรกิจด้านนี้นะคะ ก็มองว่าน่าจะเป็นธุรกิจที่น่าจะเข้ามาส่งเสริมดวงอะค่ะ แต่ว่าคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจงานด้านนี้มันก็ไม่ได้เสียหาย อาจจะมีการปรับเปลี่ยนการยกย้ายบ้างนะคะ แต่ก็เป็นการยกย้ายที่ยังส่งผลดีค่ะ รวมถึงบางคนมีเรื่องของการเซ้งกิจการด้วยนะคะ การเงินนี่รายได้ดีเลย มีดวงนะที่จะมีเรื่องของรายได้การเงินเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นขายทรัพย์สินบางส่วนออกไปนะคะ แล้วมีเรื่องของการเงินกลับเข้ามา รวมถึงนะอาจจะมีเรื่องของการเงินชดเชย การเงินที่มาจากประกันภัยอะค่ะนะคะ ฉะนั้นก็อาจจะมีเรื่องของรายได้การเงินนะคะ เกิดขึ้น ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะ มีดวงนะที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือพบรักกระทันหัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักยังต้องระวังนะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการแบบแยกกันอยู่นะคะ หรือยังมีปัญหาให้เราต้องระวังนะคะ ฉะนั้นต้องปรับกันให้มากค่ะ สุขภาพร่างกายก็ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะ เหมาะที่จะขยายในเรื่องของธุรกิจนะคะ แต่อาจจะถูกกดดันบ้างนะ ขอให้อดทน ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้มาจากงาน แต่ค่าใช้จ่ายอาจจะยังมากอยู่ อยากให้ควบคุมการหมุนจ่ายนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักจากการทำงานค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักอยากให้หาเวลาใกล้ชิดกัน คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคาร ส่งผลดีกับเรื่องงาน โดยเฉพาะถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังจะสอบบรรจุหรือรอการถูกโปรโมทนะคะ นี่ก็จะมีข่าวดีค่ะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ จะเด่นมาก หรือจะมีคุณผู้หญิงนี่แหละ เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน การเงินรายได้ยังส่งผลดีค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี่มันเป็นไพ่คนโสดนะ อาจจะมีคนเข้ามาเริ่มต้น แต่ความสัมพันธ์ยังต้องใช้เวลา ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักนะคะ อยากให้ไปปรับกันแหละ หรือเติมความหวานกันให้มากหน่อย คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะ อาจจะมีการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม หรือมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานรูปแบบใหม่ๆเข้ามา โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริการต่างๆนะ อันนี้ถือว่าส่งผลดีมากๆ หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินนะ การบริการของสวยของงามนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเกี่ยวข้องนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่ารายได้ยังส่งผลในด้านดีค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของคำพูด เรื่องของการเจรจา จะสร้างรายได้ให้เป็นอย่างมาก ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงพบรักเพศเดียวกันนะคะ หรือพบรักต่างเพศ แต่ต้องระวังการคบซ้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักต้องระวังเรื่องของมือที่สามค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ ส่งผลดีกับเรื่องงานนะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือได้รับการช่วยเหลือ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเลย มีดวงที่จะมีเรื่องของรายได้การเงินที่ส่งผลได้ด้านดีมากๆค่ะ ส่วนเรื่องของความรัก คนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่มีฐานะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วยังเป็นคู่ที่อุปถัมภ์กันค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน อาจจะเป็นช่วงเดือนที่มีการเริ่มต้นงานนะคะ อาจจะต้องขยันหรือสร้างผลงานให้มากๆ โดยเฉพาะเรื่องของการไปฝึกฝนไปอบรมงาน ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงาน ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนี่พบรักจากการทำงานนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเติมความหวานหรือหาเวลาใกล้ชิดกันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์เดือนนี้ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนนะคะ เพราะอาจจะมีปัญหาหรือมีศัตรูเข้ามาขัดแข้งขัดขานะคะ หรือทำให้เรื่องของการทำงานติดขัดไม่ราบรื่นได้ โดยเฉพาะนะคะ คนที่เข้ามาเป็นปัญหาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ อาจจะเข้ามาเป็นศัตรูนะคะ หรือเข้ามานะทำให้เรื่องของการทำงานของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ยังต้องรอบคอบให้มากที่หนึ่ง อาจเป็นเดือนที่เราต้องปรับตัวหรือต้องยืดหยุ่นให้มากๆด้วย ส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ ต้องรัดเข็มขัด ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่น ถึงจะมีคนเข้ามาก็มีโอกาสที่จะผิดหวังสูง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหามีความไม่เข้าใจกัน รวมถึงเดือนนี้จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้ ก็คือวันอังคาร วันพฤหัสบดี วันพุธ วันศุกร์ และก็วันจันทร์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำไว้อย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่านะ ผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้โอกาสกับเรื่องงานอยู่นะคะ คนที่เกิดปีฉลูนะคะ อาจจะถูกกดดันบ้างนะ หรือมีความเครียดกับเรื่องงานบ้าง หรือถูกควบคุมบ้างนะคะ แต่มองว่านะคะ ปัญหากับเรื่องงานต่างๆนะคะ อาจจะต้องใจเย็นค่ะ แล้วค่อยๆแก้ไขปัญหาไปนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่แสงสุขยังเตือนระวังจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายโดยที่ไม่ได้คาดคิดนะคะ เข้ามาในช่วงนี้ โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะ อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดนะคะ มีคนนะคะเข้ามาพัวพันนะคะ หรือมีคนที่โดนใจแหละ แต่เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ยังต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักนะคะ ยังต้องปรับกันนะคะ อาจจะเป็นปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักนะคะ ซึ่งอาจจะต้องพูดคุยกันให้มาก ไม่งั้นอาจจะส่งผลในเรื่องของการหย่าร้างได้ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็บางคนมีอาการปวดแขนด้วยหรือปวดข้อศอกนะคะ และอาจจะเป็นช่วงเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการแบบจะปรับปรุงบุคลิกอะหรือลดน้ำหนัก ก็ต้องทำให้ถูกวิธี ไม่งั้นมันจะส่งผลกระทบกับสุขภาพได้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ